ด้านไหนเป็นแฟนคลับตัวจริงนี่
เริ่มจาก
ด้านซ้ายก่อน
ด้านบน
ด้านบนอ๋อส่งเสียงได้นะคะ
ได้เลยอ่ะเริ่มจากด้านซ้ายมือของผมหรือขวามือของท่านผู้ชมทุกท่าน
ซ้ายมือของเรา ก็คือ
ซ้ายมือของเราคือขวามือของท่านผู้ชมโอเคถูกต้อง
ถูกต้องอ่าวันนี้เรามาพบกับใครนะคะ
อ่ะ นามสกุลว่า ตัวปลอมตัวปลอมฝั่งนี้ตัวปลอมแล้ว ไม่
อุ้ยคุณแม่ขอโทษค่ะคนละคนเหรอคะ
ตื่นเต้นไม่ชนฟันเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้คือ
อันนี้คือผลพลอยได้
อันอันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องนะคะ <laughs> ดีใจจังเลยทำงานนี้ไม่เคยทำงานไหนเราได้พวงมาลัยแบบนี้มาก่อน
เฮ้ยได้อยู่แล้วเราเนี่ย แสดงว่ามันจะไม่ใช่แค่อันเดียว
ใช่
ฝั่งขวาสิฝั่งขวา
ฝั่งขวาฝั่งขวาคุณลองส่งดิคุณลองขอคุณลองขอสิ
ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวาทุกท่านครับด้านบนและด้านล่างใครเป็นแฟนคลับไรอันเสียงมา ได้อยู่
ได้อยู่นะสูสีกับทางด้านซ้ายของเราเหลือตรงกลางนะคุณเหลือตรงกลาง
พร้อมกันนะคุณกับผมเราตะโกนคำว่าไรอันพร้อมกัน
อ่าแล้วให้เขาตะโกนกลับมาว่า
ขอเสียงดังๆเลยให้เขาเสียงดังๆ
อ๋อขอเสียงให้คุณไรอันใช่ไหม
กรี๊ดดังๆนะตรงโซนกลางหนึ่งสองสามไร
ไรอัน
อัน
ว้าว
เอาละทุกท่านพร้อมไหมครับ พร้อมไหมฮะ
เราพร้อมไหมคะ
พร้อมเหมือนกัน
พร้อมโอเค
<laughs> เอาแล้วนะผมขอเสียงปรบมือต้อนรับ ไรอัล กาจบัณฑิต